สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการเรื่องนี้คิดไง ทุกครั้งนะครับผมกับทีมงานก็จะหาข้อมูลหรือว่าหัวข้อต่างๆที่อาจจะเป็นที่สนใจหรือว่าที่เราคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมาคุยกันมาแสดงความคิดเห็นของเราแล้วเชิญชวนให้พวกคุณคิดตามเราและคิดต่างจากเราหรือคิดเพิ่มเติมจากเราที่เรามองไม่ถึงเพื่อที่เราจะมาเรียนรู้จักกันและกันนะครับวันนี้ดีใจมากครับผมไม่ได้มานั่งพูดคนเดียวนี่มีน้องคนนี้มาคุยด้วยครับชื่อยักษ์ครับ
ครับ
ดีใจมากครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรผมคิดว่าผมจะอารัมภบทนิดหน่อยนะครับยกตัวอย่างก็คือในชีวิตของเรามีการตัดสินใจที่สำคัญหลายหลายการตัดสินใจแต่เอาเข้าจริงมันก็อาจจะไม่ได้มีเยอะมากแต่หนึ่งในนั้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่ว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากในการตัดสินใจนี้ก็คือการตัดสินใจที่จะแต่งงานหรือว่ามีคู่ครองเพราะผมว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหมันกระทบไปเราทั้งชีวิตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันถึงคำว่าชีวิตแต่งงานแล้วเราควรจะมองยังไงเราควรจะเตรียมตัวยังไงนะครับเพราะหลายครั้งผมพูดถึงเรื่องงานแต่งงานหรือว่าชีวิตแต่งงานหลายครั้งจะมุ่งไปสู่อะไรครับงานแต่งงาน
อืมครับ
โอ้โหคิดกันเยอะมากเลยงานแต่งงานวันนั้นจะต้องทำยังไงต้องโอ้โหต้องทำให้มันยังไงต้องทำให้มันแบบประทับใจยังไงต้องเป็นโอ้โหลงแรงลงเวลาลงเงินลงเยอะมากเลย
อืม อืม
บางคนนี่ก็ใช้เวลานะครับทุกทีผมเคยเจอบางวัฒนธรรมนะครับเขาจัดงานแต่งงานไม่ใช่แค่วันเดียวนะบางทีผมเคยเห็นนะเขาจัดกันเป็นอาทิตย์เลยอ่ะขนญาติขนเพื่อนขนอะไรเงี้ยมาแล้วก็เฉลิมฉลองกันเป็นอาทิตย์เลยแต่เสร็จแล้วเอาเข้าจริงยักษ์ก็แต่งงานมาแล้ว
อ่าใช่ครับ
<laughs> มีลูกแล้วด้วยนะครับเอาเข้าจริงนะครับงานแต่งงานมันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่สั้นๆมากอาจจะเป็นแค่วันเดียวหรืออาจจะเป็นหลายๆวันก็ได้อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้แต่งานแต่งงานที่ดีที่ประทับใจมันก็ไม่ได้แค่ว่ารับประกันชีวิตสมรสหรือชีวิตคู่ครองจะดีต่อไปหรือว่าจะดีไปถึงสุดๆเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันสำคัญอย่างมากที่เราต้องมาเตรียมชีวิตแต่งงานมากกว่าเราต้องเข้าใจคำว่าคู่ครองคืออะไรคู่สมรสมันคืออะไรแล้วชีวิตคู่ครองมันคืออะไรกันแน่เราแต่งงานเพื่ออะไรผมว่าเราต้องมาตั้งคำถามเหล่านี้ยักษ์เองคิดยังไงตรงนี้
ผมว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวกับการใช้ชีวิตร่วม การแต่งงานก็แทบไม่มีความหมายเลยด้วยซ้ำ
อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะอย่างยักษ์อย่างเงี้ยเคยเจอคนมาเยอะไหมที่ประเภทแบบชีวิตสมรสเขาสุดท้ายเป็นไง
ไม่รอด
ไม่หรอกมันเยอะนะ
เยอะครับ เยอะมาก คนรู้จักก็ก็เยอะพอสมควร
ตรงนี้มันน่าสนใจมากครับผู้ชมเกือบทุกคู่นะผมกล้าพูดเริ่มด้วยดีอาจจะหวานแหววหรือว่าโรแมนติกหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าความรู้สึกดีๆแต่มันก็ไม่ได้เยอะนะที่จะจบด้วยหรือว่าไปได้ด้วยดี
ด้วยดี ครับแม้แต่ผมเองเหมือนกันขณะที่แต่งงานแล้ววันแต่งงานเราให้ความสำคัญกับมันมากแต่พอเราเริ่มใช้ชีวิตจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมเองนี่ก็มีปัญหาเพราะเราไม่ได้เตรียม
อืม
เราไม่ได้เปิดเผยชีวิตกับคู่สมรสเราเพราะการเป็นแฟนกับการใช้ชีวิตร่วมกันมันต่างกัน
อืม
แต่พอวันหนึ่งได้ตระหนักรู้ว่าจริงๆความสำคัญอยู่ตรงไหนการให้เกียรติแบบไหนมันเลยเดินต่อไปได้เรื่อยๆมันเลยมีชีวิตครอบครัวอีกแบบหนึ่ง
ว่าชอบมากขอบคุณครับอยากตรงนี้แหละบางทีการเตรียมมันเลยสำคัญใช่ไหม
ครับ
แต่ผมว่าการเตรียมหนึ่งผมเลยอยากเสนอมุมมองอันนี้ให้กับทุกคนลองคิดดูผมจะเริ่มจากเนี่ยพระคัมภีร์อยู่ในปฐมกาลบทที่สองข้อที่ยี่สิบสี่หรือแม้กระทั่งในพันธสัญญาใหม่นะครับในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สามสิบเอ็ดจะมีข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งสมรู้สึกว่ามันเป็นการที่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงคำว่าชีวิตสมรสแล้วก็ช่วยเราเห็นถึงภาพใหญ่ของชีวิตสมรสแล้วก็ช่วยให้เราเป็นส่วนหนึ่งนะผมว่าเป็นการเตรียมตัวของเราได้ดีด้วยข้อมีข้อนั้นพูดถึงว่าผู้ชายจะละจากบิดามารดาของตนไปผูกพันกับภรรยาและพวกเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันตรงนี้จะชี้ถึงนะครับกระบวนการและขั้นตอนของชีวิตสมรสกับคู่ครองของเราเลยมันเป็นขั้นตอนนะถ้าเราสังเกตข้อพระคัมภีร์ข้อนี้มันเป็นขั้นตอนเลยแล้วภาพใหญ่คืออะไรภาพสุดท้ายคือสองเป็นหนึ่งแต่ตรงนี้ผมอยากให้คุณลองสังเกตตรงนี้เขาบอกว่าสองเป็นหนึ่งนะเขาไม่ได้บอกว่าสามเป็นหนึ่งหรือสี่เป็นหนึ่งหรือห้าเป็นหนึ่งหรือหกเป็นหนึ่งหรือสิบกว่าคนเป็นหนึ่งตรงนี้แปลว่าอะไรตรงนี้จริงๆมันหมายความว่าชีวิตสมรสสุดท้ายมันเกี่ยวกับแค่คนสองคน
อืม
ความที่สองเป็นหนึ่งคำว่าเป็นมันคือมันไม่ใช่เป็นทันทีนะสองมาเป็นหนึ่งแสดงมันมันต้องมี
ใช่ เวลา
เวลามีขบวนการมีหลายๆอย่างที่จะมาเป็นหนึ่งมันไม่ใช่ automatic อันแรกสำหรับผมมันเพิ่มปีตรงนี้ไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็น automatic มันไม่ใช่พอเราแต่งงานป่ะเราก็เป็นหนึ่ง
อ๋อมันไม่สำเร็จรูป
ใช่ไหมคิดยังไงตรงเนี้ย
ใช่ครับ ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าจริงคำว่าการแต่งงานมันไม่ใช่สิ่งที่จะมารวมเป็นหนึ่งได้เลยมันอาจจะเป็นคำพูดบนเวทีหรือตรงนั้นสำหรับการทำพิธีแต่สุดท้ายแล้วการเป็นหนึ่งจริงๆคือการสร้างความสัมพันธ์การพูดคุยการเปลือยกายในครอบครัวอย่างหนึ่งที่มันจะเดินไปด้วยกันมันต่างจากพิธีวันนั้นมันต่างจากความคิดที่เราสร้างหรือแค่ภายนอกให้ทุกคนเห็นมันเลยอาจจะสนุกก็ได้หรืออาจจะทุกข์ก็ได้แต่มันคือคนสองคนให้เป็นหนึ่งได้มันคือการใช้เวลาจริงๆ
มันใช้เวลาเนอะมันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บหรือว่าอ๋อผ่านงานแต่งงานแล้วเราเป็นหนึ่ง
ใช่และที่สำคัญคือห่วงเวลากว่าจะเดินมาทุกๆวันมันคือการเข้าใจกันทุกๆวันการเรียนรู้ทุกๆวันมันไม่มีวันหยุดสำหรับครอบครัว
ใช่ขอบคุณมากตรงนี้ให้ผู้ชมเข้าใจตรงนี้นะครับว่าคำว่าสองเป็นหนึ่งมันไม่ใช่ทันทีทันใด
อืม
มันเรียกร้องหลายอย่างมันใช้เวลาไปเป็นขบวนการแต่ก่อนมาถึงจุดนี้ถ้าเราดูจากพระคัมภีร์ก่อนที่สองคนจะมาเป็นหนึ่ง มันมีบางอย่างต้องเกิดขึ้นก่อนซึ่งพระคัมภีร์ตอนนั้นพูดถึงคืออะไรครับ
อืม
ละจากบิดามารดา
อ๋อ
ละจากคุณพ่อคุณแม่แต่สิ่งแรกผมอยากจะให้เราเข้าใจคือคำว่าละจากบิดามารดาไม่ใช่เราตัดขาดกับเขานะ ผมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันสำคัญมาก การที่ละจากบิดาสำหรับผมจุดแรกที่เห็นถึงคืออะไรบ้างครับก็อย่างที่พระคัมภีร์พูดถึงภาพสุดท้ายของชีวิตสมรสคือสองเป็นหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ละจากบิดามารดาเราเมื่อกับเราพ่วงไปด้วยนะ
อ๋ออ่า
สมมุติผมไม่ได้ออกจากบิดามารดาผมไปแต่งงานกับภรรยาผมผมไม่ใช่เป็นหนึ่งที่ไปบวกอีกหนึ่งนะ
อืม
ผมกลายเป็นมีคุณพ่อคุณแม่ผมอาจจะพี่สาวผมมีมาเป็นยวงเลยนะ
อ่ามากกว่านั้น
มากกว่านั้น
อ่า ครับ
<laughs> ผมว่าตรงนี้มันเลยสำคัญที่เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
อืม
แต่ละจากบิดามารดาสำหรับผมผมคิดว่าอันแรกมันไม่ใช่ตัดขาด แต่สิ่งที่สำคัญคือหยุดการพึ่งพา
อืม
หยุดการพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ของเราทั้งใจทั้งกายทั้งวิญญาณ
อืม อืม
หยุดการพึ่งพา
อืม
เพราะสำหรับผมการพึ่งพาเหมือนกับเราก็ยังเป็นเด็กอะ
ใช่ยังต้องฟังเขาอยู่
ยังต้องฟังเขาอยู่เราต้องพึ่งเขาอะ
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าละจากบิดามารดาผมอันแรกมันคือการที่เราหยุดพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ตรงนี้คิดยังไง
ผมว่าอันนี้เห็นด้วยครับเพราะว่ามายกตัวอย่างอย่างผมอะถ้าเราเอาความเป็นพ่อกับแม่ในแบบของเขามาใส่ในครอบครัวหรือเอาเขาเข้ามาด้วยเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องแค่คนสองคนมันจะไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้การเป็นหนึ่งเดียวได้คือการรับฟังซึ่งกันและกันการเปลือยในแบบเขาและเราที่จะไว้ใจกันแต่ถ้ามีคนบุคคลที่สองคนที่สามมาการที่เราจะคุยกับคู่ของเรามันน้อยมากเพราะเราจะฟังคนอื่นมากกว่ามันจะไม่ได้เป็นครอบครัวและการที่จะออกจากบิดามารดามันจะแทบไม่ได้เลยเพราะผมเองเนี่ยก็ยังคุยกับพ่อกับแม่แต่เราก็ต้องตระหนักว่าสิ่งสำคัญก็คือครอบครัวแม่ผมจะบอกเสมอว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตคือคือครอบครัวไม่ใช่เขามันก็เลยสามารถอยู่กับภรรยาและพูดคุยกับเขาได้ทุกเรื่องขอบคุณพระเจ้าที่แบบพ่อกับแม่คือ
อืม
support เรื่องนี้พอสมควรทำให้เราเออเริ่มเข้าใจที่เราจะไม่ใช่เป็นเด็กตลอดเวลาเขาก็เคารพในการตัดสินใจของเรา
อืม ตรงนี้สำคัญนะการที่เราออกจากบิดาคือทำให้เราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง
อ่าอืม
และคำว่าเป็นผู้ใหญ่สำหรับผมมันก็คือการรับผิดชอบ
อืม
แต่ถ้าเราสมมติเรายังเป็นเด็กอย่างเงี้ยมีอะไรก็วิ่งเข้าหาพ่อแม่อยู่เรื่อยเราก็ไม่ได้รับผิดชอบอะ
อืม อืม
ตรงนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอันที่สองสำหรับความเป็นผู้ใหญ่คือการเสียสละเพื่อคนอื่นไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเอง
อืม
ผมว่านั่นคือความเป็นผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
คุณสังเกตไหมพอเป็นเด็กอะตอนที่เราเป็นเด็กก็คือทุกอย่าง
เรียกร้องตลอด
ใช่เพราะว่าความเป็นเด็กเราต้องพึ่งคนอื่นเนี่ย
อืม เออ
ผมคิดถึงตอนที่ตัวผมเองตอนที่ภรรยาผมกับผมมีลูกซึ่งตอนนั้นลูกยังเล็กอย่างเงี้ยยังเป็นแบบเบาะเงี้ยผมจำได้เลยต้องอุ้มเขาอุ้มเขาถึงตีหนึ่งตีสองนะอุ้มผมเป็นคนอุ้มอ่ะอุ้มแล้วกล่อมเขานอน
อืม
ผมรู้ว่านั่นแหละเป็นภาพของระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กอย่างมาก
อืม
เด็กก็คือต้องพึ่งพาแต่ผู้ใหญ่คืออะไร
คือดูแลตัวเองช่วยเหลือคนอื่นได้
ดูแลแล้วก็ช่วยเขาเสียสละให้กับคนอื่นผมว่านั่นคือความเป็นผู้ใหญ่
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าการที่เราละจากบิดามารดาให้เราเป็นผู้ใหญ่ผมว่าความเป็นผู้ใหญ่ส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้นอกจากที่จะรับผิดชอบเราต้องหัดมองให้กับคนอื่นด้วย
อ่า
แต่ถ้าเรายังอยู่เป็นลูกของพ่อแม่อยู่และเป็นเด็กของพ่อแม่อยู่เรื่อยมันก็จะง่ายมากที่จะเรียกร้องโดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่
เพราะว่าตรงนี้ผมว่ามันเลยสำคัญอันที่สามสำหรับความเป็นผู้ใหญ่ผมว่ามันคือการมีเป้าหมายต้องเลือกทิศทางอนาคตของชีวิตเราเอง
อืม
มันคือตอนเป็นเด็กพ่อแม่เป็นคนบอกอ่าเดี๋ยวเรียนนี่เดี๋ยวทำนี่เป็นคนจัดหมดใช่ไหม
ชี้ให้ อ่าอ่า ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะ
เริ่มเห็นว่าเราควรจะทำอะไร
ใช่ไหมในขณะที่คุณเป็นพ่อคุณคิดยังไง
ใช่ครับ เห็นด้วยตรงนี้เลยครับแต่ผมเองก็จะมีวัยหนึ่งที่เพิ่งมารู้เหมือนกันการออกจากบิดามารดามันสำคัญแค่ไหนเพราะผมเองก็เคยโดนชี้ตลอดว่าควรทำอะไรจนผลที่มันเกิดขึ้นกับเราคือเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรเลยแต่พอวันนี้เราเข้าใจการออกจากบิดามารดาทำให้เราเห็นลูกเราตั้งแต่เขาเริ่มโตเราอยากเห็นเขากล้าตัดสินใจแล้วเราก็จะให้กำลังใจเขาตลอดซึ่งตัวนี้สำคัญมากกับการยืนยันที่เขาจะโตมาในแบบที่เขามั่นใจและเลือกในสิ่งที่เขาชอบได้ชัดเจนกว่า
เออ ผมเห็นด้วยอย่างแรงเลย เพราะผมเคยเห็นบางครู่ขอโทษทีที่ไม่ได้ออกจากบิดามารดาเขาทะเลาะกันเขาเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะลองเดาดูสิ
กลับไปหาพ่อแม่
ต้องกลับไปหาพ่อแม่
อืม
กลับไปพ่อแม่บางทีก็ยังโอเคเพราะว่าการว่าลาจากบิดามารดาเราไม่ใช่เราตัดขาดเขาแต่ที่หนักไปกว่านั้นคือวิ่งไปหาพ่อแม่แล้วให้พ่อแม่ทำอะไรรู้ไหม
เคลียร์ปัญหา
ใช่แค่พ่อแม่เคลียร์ปัญหาพ่อไปคุยกับภรรยาผมหน่อยสิ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพ่อ อะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้รับผิดชอบ
อืม
มันกลายเป็นว่าเราต้องให้คุณพ่อคุณแม่ไปแก้ปัญหาของเราไปรับผิดชอบแทนเราซึ่งตรงนี้ผมว่ามันก็ทำให้สองเป็นหนึ่งมันเกิดขึ้น
อืม ยากมาก
ยากมากเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งสำหรับผมก็คือการที่เราละจากบิดามารดาอีกอันหนึ่งที่ความเป็นผู้ใหญ่จริงๆมันคืออะไรว่าสำหรับผมมันคือการที่เราก็จะสามารถมีตัวตนของเราชัดขึ้น
อืม
เราก็สามารถมีชีวิตสองเป็นหนึ่งอย่างที่เราเองเป็นเพราะว่าความเป็นผู้ใหญ่ที่ละจากบิดามารดาผลของมันคืออันหนึ่งก็คือทำให้ตัวตนเราชัดขึ้น
อ่า
พอตัวตนเราชัดขึ้นเราก็สามารถใช้ชีวิตกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่เราเป็นเราก็เป็นตัวของเราเองกับอีกฝ่ายหนึ่งได้เราก็จะเป็นตัวจริงของเรากับอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
ผมเห็นด้วยนะเพราะสิ่งสำคัญนอกจากชีวิตคู่การออกจากบิดามารดาสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือการยืนหยัดกับปัญหาการกล้าเผชิญปัญหาเพราะเราได้ตัดสินใจแล้วเราเรียนรู้ว่าเราสามารถสู้กับปัญหายังไงได้แล้วเราพอใช้ชีวิตคู่เราสามารถช่วยกันและกันไม่ได้บอกว่าเราต้องเป็นผู้นำอย่างเดียว
อืม
แต่เราช่วยกันและกันทั้งภรรยาและผมที่ผ่านมาเราช่วยกันและกันแล้วเรายืนยันว่าเออเราไม่ได้รอคอยให้ใครต้องช่วยเพราะเราเห็นคุณค่าของการเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่ออกมาจากบิดามารดาแล้วเราสามารถเดินการใช้ชีวิตเดินในความมั่นใจได้มากขึ้นแต่ไม่ใช่บอกว่าจะเก่งตลอดเวลามันก็มีช่วงที่เรารู้สึกอ่อนแอบ้างแต่นี่คือสิ่งสำคัญมากการยืนยัน
ครับเพราะฉะนั้นความเป็นตัวตนของเรามันเป็นเรื่องที่มีค่า
ใช่
เพราะฉะนั้นกลับมาตรงที่แรกๆที่เราพูดถึงว่าเฮ้ยจริงๆเราแต่งงานเพื่ออะไรในพระคัมภีร์บอกว่าสองเป็นหนึ่งแน่นอนตรงนี้ผมหวังว่าเราจะเข้าใจทำไมมันคือสองเป็นหนึ่งไม่ใช่สาม สี่ ห้ามันลากกันเป็นหนึ่งนะ
อืม
มันคือสองเป็นหนึ่งและความเป็นสองตรงนั้นหมายความว่าแต่ละคนเราจะเป็นตัวตนของเราที่เป็นจริงเราอาจจะยังไม่สมบูรณ์
อืม
แต่อย่างน้อยเป็นตัวตนของเราเพราะว่าสองมากลายเป็นหนึ่งตรงนี้ผมว่ามันก็จะเหมือนกับเป็นชีวิตใหม่ละที่เราสามารถจะเติบโตด้วยกันเติบโตพร้อมกันในความเป็นจริงของเราแต่ตรงนี้ผมเลยทำให้คิดถึงคำพูดที่เขาชอบพูดกันนะหรือว่าเข้าใจเขาบอกเรามาเติมเต็มกันและกัน
อืม
ผมว่าความคิดนี้สำหรับผมมีปัญหา
น่าน่าสนใจน่าสนใจ
สำหรับผมมีปัญหาเพราะว่าผมว่าการแต่งงานเราไม่ใช่ให้อีกคนหนึ่งมาเป็นคำตอบชีวิตของเราเราไม่ใช่ให้อีกคนหนึ่งมาเติมเราเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งสำหรับผมเฮ้ยมันไม่ได้คือชีวิตผมถ้าผมไม่เต็ม <laughs> หรือว่ามีปัญหา
อืมอืมอืม มันจะให้ออกไปไม่ได้ครับ
คือผมจะให้เขามาเป็นคำตอบผมมันไม่ได้ผมต้องรับผิดชอบชีวิตผมเอง
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติคำตอบของผมมาอยู่ตรงอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นการแต่งงานผมว่ามันกลายเป็นไอ้นั่นมากกว่านะเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่า
เอาเหมือนเรียกร้องอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนเรียกร้องเนี่ยเหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างอันนี้อันแรกอันที่สอง
อืม
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นขอโทษทีแล้วเขาจะเติมเต็มเราได้แค่ไหนเติมเต็มได้นานแค่ไหนเติมเต็มยังไงถ้ามีวันใดวันหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนไปทำยังไงล่ะ
ก็ล้มเลยทีเดียว
ก็อาจจะแบบพังพินาศไปเลยเพราะสำหรับผมผมคิดว่าความคิดตรงนั้นที่มาเติมเต็มกันและกันผมว่าผมมีปัญหามากแต่ถ้าผมดูจากพระคัมภีร์การที่เราละจากบิดามารดามันคือทำให้ตัวตนเราชัดขึ้นทำให้เราเป็นผู้ใหญ่แค่คำว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีกิ๊บอันแรกคือรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบตัวเราเองการเป็นตัวตนผมว่าสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือเราต้องรู้
อ่า อืม
รู้แค่ไหนไม่เป็นไรแต่ต้องรู้ว่าเรามีปัญหาอะไรเราขาดอะไรเรามีบาดแผลอะไร
อืม
แต่เราต้องรู้ว่าเราไม่ใช่มาหาเรียกร้องอีกคนหนึ่งมาเติมเรา
อืม
แต่ถ้าอย่างนั้นคำถามมีว่าถ้าอย่างนั้นเราจะมาแต่งงานกันได้มาถ้าสมมุติเรายังไม่สมบูรณ์คิดยังไง
แต่งได้ ผมว่าในช่วงแรกผมว่าหลายๆคนก็ก็แต่งนะในขณะที่เขาไม่เข้าใจสิ่งที่ต้องตอบต่อไปคือมันจะทำยังไงให้ชีวิตคู่มันไปด้วยกันได้ถ้าคนไม่เข้าใจเรื่องการออกจากบิดามารดามันก็ยากพอสมควรเพราะหลายๆคนก็เรียกร้องกันและกันซึ่งที่เห็นที่เลิกกันก็คือทั้งคู่ขาดเหมือนกันคิดว่าตัวเองขาดสุดท้ายมันก็พัง
อืม ผมว่ามนุษย์เราไม่สามารถเป็นคำตอบให้กับกันและกันในระดับหนึ่งนะโดยเฉพาะถ้าเป็นอะไรที่ไม่สมบูรณ์ส่วนลึกของเราสำหรับผมสุดท้ายมันต้องกลับไปที่พระเจ้าการที่เรามีแต่พึ่งพระเจ้าอย่างเดียวถ้าดูในเอเฟซัสบทที่ห้าเขาเรียกร้องว่าหรือว่าเชิญชวนใช้คำว่าเชิญชวนดีกว่าให้สามีรักภรรยาเหมือนพระคริสต์รักคริสตจักรตรงนี้แบบเขาชี้กลับไปตรงนั้นอีกแล้วที่ว่าให้เรามองกลับไปที่พระเยซูแล้วได้จากพระเยซูแล้วค่อยให้ออกไปตรงนี้มันมันเป็นไปไม่ได้เลยที่บอกว่าเรามาเติมกันและกันแต่ในความเป็นใช่บางทีดูเหมือนเราเติมกันและกันแต่สุดท้ายมันทั้งหมดนี้มันไม่ใช่อยู่บนการเรียกร้องสำหรับผมทั้งหมดมันคือพระคุณส่วนผู้ชายเราก็รักภรรยาเหมือนพระคริสต์รักคริสตจักรซึ่งพระคริสต์รักคริสตจักรไม่ใช่มีการเรียกร้องเลยไม่ใช่เอาคริสตจักรมาเติมพระคริสต์ให้เต็ม
อืม อืมอืม
คือเป็นการให้อย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นการที่สองมาเป็นหนึ่งตรงนี้ถ้าเราภาพเราต้องเข้าใจคือสองคนที่เป็นผู้ใหญ่เราเรียนรู้ที่จะมาเป็นหนึ่งกันซึ่งการเป็นหนึ่งมันคือขบวนการมันเป็นชีวิตที่เราจะเป็นหนึ่งกันยังไงเป็นหนึ่งกันแบบไหนเป็นหนึ่งแล้วออกมาเป็นยังไงซึ่งมันไม่ง่ายเลยสองมาเป็นหนึ่งสองคนที่แตกต่างกันสองคนที่ภูมิหลังไม่เหมือนกันสองคนที่อะไรหลายอย่างที่ไม่เหมือนกัน
อืม
แต่กลายเป็นหนึ่งได้ดังนั้นในขบวนการที่สองเป็นหนึ่งผมว่ามันสำคัญมากขออิงกลับไปละจากบิดามารดานะมันสำคัญมากที่การละจากบิดามารดาอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นประโยชน์ที่จะช่วยเราสองเป็นหนึ่งคืออะไรบ้างครับพอเราออกจากบิดามารดาเราก็จะมีพื้นที่ให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าในชีวิตของเรามากขึ้น
อืม
มันเหมือนกับอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างพอทะเลาะกันมีปัญหาถ้าเราไม่ละออกจากบิดามารดาง่ายมากเราก็จะวิ่งกลับไป
อืม
พ่อช่วยคุยกับเขาหน่อยแม่ช่วยจัดการหน่อยแต่ถ้าเราละจากบิดาเราก็ต้องเผชิญปัญหาเราต้องเผชิญเหตุการณ์แล้วตรงนั้นมันง่ายขึ้นที่เราจะมองไปที่พระเจ้าละ
อ่า
คำว่าง่ายขึ้นคือง่ายขึ้นที่เราจะมองไปที่พระเจ้าแทนที่มองไปที่พ่อแม่แต่พอมันตรงนี้ปั๊บเป็นยังไงล่ะพอเรามองไปที่พระเจ้าเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงเราก็เผชิญปัญหาได้แต่ปัญหาคือบางครั้งโทษทีนะยักษ์บางทีคำว่ามองไปที่พระเจ้าเราก็บอกพระเจ้าเปลี่ยนภรรยาหน่อยพระเจ้าจัดการเขาหน่อย
อืม อ่า อื
ซึ่งสำหรับผมมันก็ไม่ใช่อีกเพราะว่าอย่างที่เราบอกไงเราต้องเป็นผู้ใหญ่เราต้องรับผิดชอบตัวเราเองตรงนี้คิดยังไง
นึกถึงอย่างหนึ่งก็คือปัญหาที่เจอส่วนหนึ่งการเป็นผู้ใหญ่คือกล้าเผชิญ หลายครั้งที่เราพึ่งพ่อแม่หรือหลายครั้งที่เราพึ่งพระเจ้าในแบบหลบหนีก็ทำให้เห็นว่าเราไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ทำให้เห็นว่าเราไม่ได้ออกจากพ่อแม่ทำให้เห็นว่าเราไม่ได้สำคัญพอที่จะเผชิญกับปัญหาตรงนั้นการออกจากบิดามารดาทำให้เราเห็นและเข้าใจปัญหาและกล้าเผชิญกับมันในความเติบโตในแบบความรักด้วยทำให้ผมว่าการใช้ชีวิตคู่มันเดินไปได้ด้วยกันและถ้าทั้งคู่เข้าใจเหมือนกันผมมันช่วยได้เยอะไม่ใช่เอาตัวเราเองเป็นศูนย์กลางหรือไม่ใช่แค่เราหลบหนีปัญหา มันกลับเห็นปัญหาแล้วคุยกันได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราพร้อมจะช่วยกันและแก้ไขซึ่งกันและกันได้
พอพูดตรงนี้ผมเลยคิดถึงที่เราคุยกันเลยว่าการที่สองเป็นหนึ่งสามีถูกเชิญชวนให้รักภรรยาเหมือนพระคริสต์รักคริสตจักรซึ่งรักแบบไหนก็คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขแต่ถ้าเราบอกว่าเรารักเขาเราอยากแต่งกับเขาเพราะเขาเติมฉันให้เต็มอันนั้นมันไม่ใช่แบบไม่มีเงื่อนไขแล้วอะมันคือมีเงื่อนไขเพื่อตัวเราเองแต่ถ้าสมมติเรารักเขาเราอยากอยู่กับเขาเพราะเรารู้สึกอยากจะให้กับเขาจริงๆผมว่านั่นแหละคือความรักแบบไม่มีเงื่อนไขแต่ตรงนี้มันจะออกมาได้มันต้องออกมาจากตัวตนจริงๆของเราที่เราพึ่งพระเยซู เพราะฉะนั้นผมเลยว่าการที่ละจากบิดามารดามันเลยช่วยตรงนี้อย่างมาก
ผมก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันตอนแรกผมก็เข้าใจมาตลอดนะการเติมเต็มให้กันและกันบางทีก็ยังสงสัยนะแต่พอวันนี้มานั่งคุย อ๋อจริงๆแล้วมันคือการที่เราไม่ใช่แค่การเติมเต็มเพราะคนที่จะเติมเต็มก็กลายเป็นว่าฉันก็ขาดฉันก็ขาดมันคือการเรียกร้องแล้วสุดท้ายมันก็อีกคนไม่พร้อมจะเติมอีกคนก็เรียกร้องก็กลายมันมีปัญหาแต่ถ้าเราตระหนักและเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มาเติมเพื่อเติมเต็มให้กันและกันแต่มันคือสิ่งที่เรามีแล้วเรามาแชร์กัน
ตอนจบนี้เดี๋ยวผมขอย้ำอันหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากนะในมุมมองนี้คือว่าการที่เราสองคนเป็นหนึ่งคือมาจากในท่าที่ว่าเรารักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขเราอยากจะรักเขาเราอยากจะให้เขาในความเป็นของเราที่เราจะพึ่งพระเจ้าผมว่าโอ้โหถ้าสองคนมีท่าทีอย่างนี้เพื่ออีกฝ่ายนึงฉันจะให้เพื่ออีกฝ่ายหนึ่งฉันจะรักเพราะเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งโอ้ผมว่ามันเป็นภาพของสองเป็นหนึ่งได้ง่ายขึ้นแล้วถ้าสองเป็นหนึ่งแปลว่าเออฉันจะเอาเขาฉันจะเอาเขาเอ้ยมันเป็นหนึ่งแบบไหน <laughs> แต่นี่บอกว่าไม่ฉันอยากจะให้เขาฉันก็อยากจะให้เขาฉันอยากจะให้เขามันก็เลยเห็นป่ะ มันเลยเป็นหนึ่งกันง่ายขึ้นเลย มันเลยเป็นหนึ่งกันอย่างสวยงามเพราะอีกอันหนึ่งสำหรับสองเป็นหนึ่งถ้าเรามองในสองเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งจริงๆนะผมว่ามันไม่ใช่แค่เพื่อคนสองคนแล้วด้วยสุดท้าย ผมว่ามันจะล้นออกไปล้นออกไปให้กับคนรอบข้างให้กับสังคมด้วยผมว่าอยากจะย้ำว่าเฮ้ยเอาเข้าจริงชีวิตสมรสมันไม่ใช่แค่คนสองคนสุดท้ายมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่มีผลกระทบที่ดีต่อสังคมต่อคนรอบข้างเราผมชอบคำนี้ของภาษาไทยคู่ครอง เพราะว่าตอนแรกๆพระเจ้าสร้างมนุษย์พระเจ้าบอกว่าให้เราสร้างตามอย่างเราเพื่อให้เขาครอบครองสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นชีวิตสมรสหรือว่าชีวิตแต่งงานที่มีคู่ครองกันสำหรับผมมันไม่ใช่แค่เพื่อคนสองคนละมันจริงๆมันมีความหมายมากกว่านั้นพอคนสองคนนั้นเขาหัดที่จะเรียนรู้เป็นหนึ่งในทางของพระเจ้าผมว่ามันก็จะมีผลกระทบล้นออกไปในสังคมด้วยสุดท้ายชีวิตสมรสมันไม่ใช่แค่เรื่องคนสองคนละถ้าเราเข้าใจตรงนี้สองเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งที่อยู่ในพระเจ้าตรงนี้ มันคือ จะมีอิทธิพลจะมีความหมายกับคนรอบข้างกับสังคมเหมือนกับเราเอาโยนก้อนหินอันหนึ่งนะครับอาจจะเป็นก้อนหินเล็กๆลงไปในบ่อน้ำมันก็จะมีคลื่นกระทบไปถึงไกลๆเลยซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นถ้าเราไม่ใส่ใจแต่มันก็กระทบไปหมดเลยเพราะว่าสังคมเราอ่ะมันมาจากพื้นฐานของยูนิตหรือว่าหน่วยหน่วยสำคัญอันหนึ่งก็คือครอบครัว
อืม อืม อืม
ถ้าครอบครัวดีอันแรกลูกคุณก็ดี
อืม
พอลูกคุณดีครอบครัวคุณดีสุดท้ายผมว่านะมันก็จะมีผลกระทบต่อคนรอบข้างกับสังคมเราด้วยเพราะพระเจ้าก็บอกเองพระเจ้าสร้างเราเพื่อครอบครอง
อืม
ตรงนี้คิดยังไง
อืม ผมว่าเห็นด้วยตัวนี้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็คือเท่าที่เราทำความเข้าใจกับการออกจากบิดามารดาแล้วได้เห็นถึงน้องๆหรือครอบครัวอื่นที่เขาช่วยเขาได้ในเรื่องของความเข้าใจถ้าเราอยู่กันในแบบครอบครัวจริงๆสองเป็นหนึ่งสิ่งที่คนอื่นเห็นชัดเจนก็คือการใช้ชีวิตคู่ที่ผมว่าการใช้คำว่าทะเลาะน้อยแต่การพูดคุยเยอะผมว่ามันมีผลกระทบกับคนอื่นที่เขาอยากเปลี่ยนเพราะทุกคนหลายๆคนที่เรารู้จักนะวันนี้ส่วนใหญ่ก็คือเขาขาดแล้วพยายามเติมแล้ววันหนึ่งที่เขาไม่เติมกันมันก็เลยมีปัญหาเอาง่ายๆแค่ลูกลูกเรามั่นใจลูกเรารู้สึกว่าเราให้คุณค่ากับการออกจากบิดามารดาสำหรับเขาด้วยว่าวันหนึ่งที่เขาเติบโตเขาต้องมั่นใจเพื่อนๆเขาเห็นเขาด้วยความมั่นใจผมว่าแม้เพียงเล็กน้อยในสิ่งที่รอบที่เราเห็นมันเปลี่ยนแล้วมันคือผมว่ามันคือความมั่นใจนะสำหรับหลายๆครอบครัว ถ้าเขาจะเปลี่ยนมุมมองตรงนั้นจาก เอ อะไรก็พ่อแม่ เอ อะไรก็แม้แต่พระเจ้าเองก็ตามการใช้ชีวิตที่ไม่ได้ออกจากบิดามารดาผลกระทบกับพระเจ้าในเราก็จะไม่ไว้ใจพระเจ้า
อืม
กลัวไปหมดว่านั่นคือการลงโทษเพราะเรายังดีไม่พอแต่พอเราเข้าใจบริบทตรงนี้การออกจากครอบครัวแล้วมั่นใจผมเชื่อว่าเราจะรู้ว่าเราถูกรักแบบไหนเราจะมั่นใจว่าสิ่งที่เรากระทำมันไม่ได้อิงกับการลงโทษหรือผิดหรือถูกเราจะมั่นใจในการเดินมากกว่าแล้วความมั่นใจนั้นมันส่งผลกับคนอื่น
ขอพูดในฐานะเป็นพ่อคุณก็เป็นพ่อคนหนึ่งเพราะว่าการที่ราชบิดามารดามันก็คือคนที่เป็นลูกก็จะเปลี่ยนจากการที่เชื่อฟัง
ครับ อืม
กลายเป็นให้เกียรติพ่อแม่
อืม
มันแตกต่างกันเยอะแล้วก็อันที่สองการที่ราชบิดามารดาเราอาจจะอย่างที่เราพูดตั้งแต่แรกมันไม่ใช่ตัดขาดกับพ่อแม่
อืม อ่า
แต่ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนสถานภาพ
ใช่
เราไม่ใช่เด็กที่มาพูดคุยหรือว่ามีความสัมพันธ์กับเราเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นลูกเขา
อืม อืม
แต่เขาเป็นลูกตรงนี้เราจะให้เกียรติเขาอย่างมาก
อืม
แต่อันนึงมันก็เหมือนกับว่าบางครั้งเราไปขอคำปรึกษาได้เข้าใจปะ
อ่า
เราขอคำปรึกษาได้แต่ไม่ใช่บอกว่าขออนุญาตเขา
อืมอืม
มันแตกต่างกันอีกแล้วการให้เกียรติก็คือบางทีเราคำนึงถึงสิ่งที่เขาให้คุณค่าแต่สุดท้ายเราต้องรู้ว่าสิทธิเสรีภาพในการเลือกมันคืออยู่ที่เราเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะให้เราชัดเจนการราชบิดามารดาความสัมพันธ์ที่เรามีกับคุณพ่อคุณแม่เราเป็นอย่างนี้
อืม
โอเคตอนนี้เรามาคุยกันเราจะละยังไงนะผมจะเสนอง่ายๆอันแรกหัดเลือกหัดเลือกเองหัดกล้าตัดสินใจหัดกล้าที่จะรับผิดชอบอันนี้สำคัญหัดเลือกก่อนเลย
อืม โอ้นี้สำคัญมากครับ
ใช่ป่ะ
เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนั้นเรากลัวเพราะเราไม่อยากรับผิดชอบไงความที่ไม่ออกจากพ่อแม่ก็เดี๋ยวฉันผิดเดี๋ยวฉันโดนตำหนิเดี๋ยวฉันโดนต่อว่ามันการใช้ชีวิตมันก็ยากขึ้น
อืม อ่า ต้องหัดเลือกสำหรับผมอันที่สองนะครับเราอาจจะต้องมาวิเคราะห์ว่าใครคือพ่อแม่เราเพราะว่ามีบางคนไม่ใช่มีแค่พ่อแม่อาจจะมีคนอื่นที่เราพึ่งพาอย่างมากเหมือนกับที่เราพึ่งพาพ่อแม่แต่เขาอาจจะไม่มีคำว่าแม่ไม่มีคำว่าพ่อ
อ่า อืม อืมอืม
แต่การพึ่งพาที่เรามีต่อเขามันเหมือนกับพ่อแม่มาก
อ๋อ
วันเราก็ต้องรู้ก่อนพ่อแม่เราคือใคร
อ๋อ
<laughs> บางคนขอโทษทีมีพ่อสองคนมีแม่สองคนก็เหนื่อยหน่อยที่ต้องออก
ผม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 มีเยอะเลย
<laughs> นะโอเคหัดเลือกแล้วก็หัดรับผิดชอบ
อืมสำคัญเลย
สำคัญเลยนะ
อืม
อันที่สามก็คือสร้างสังคมให้กับเราเองตอนที่เราเป็นเด็กสังคมเราก็พ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็สังคมของพ่อก็เหมือนกับสังคมของเรา
อืม อืม
พอเราโตขึ้นเราก็ต้องเริ่มมีสังคมของเราเอง
อืมอืม
เหมือนกับมีโลกของเราเอง
อ่า
นะแล้วก็บางคนนะการออกจากคุณพ่อคุณแม่มันไม่ใช่ง่ายถ้าอย่างนั้นผมเสนอขอความช่วยเหลือมันไม่ง่ายยิ่งสังคมไทยนะวัฒนธรรมไทยมันยากที่จะออกจากคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นขอความช่วยเหลือ
อืม
แต่การที่มีสังคมก็ช่วยแล้วก็หัดให้เกียรติพ่อแม่แล้วแล้วก่อนเราชินกับเชื่อฟังตอนนี้หัดให้เกียรติหัด
เพราะแยกไม่ออกด้วยการให้เกียรติการกลัวหรือกตัญญูตอนนี้เริ่มแบบ
อ่า อ่า อ่าอะไรก็ตามไปนะหัดให้เกียรติก็คือหัดที่เรามีจุดยืนของเราแต่เราก็ให้เกียรติจุดยืนของเขาที่แตกต่างกัน
อ่า อ๋ออืมน่าสนใจ
สุดท้ายอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าจะหนักที่สุดก็คือถ้ามีความรู้สึกฟ้องผิดมากหลายครั้งที่เราจะให้เกียรติที่เราจะไปมีจุดยืนของเราเองถ้าแตกต่างคุณพ่อคุณแม่บางครั้งเราจะรู้สึกฟ้องผิดว่าเราไม่ดีโอ้โหเราทำให้พ่อแม่เสียใจเราอะไรต่างๆก็ว่าไปถ้าเรารู้ตัวว่าฟ้องผิดมันแรงขอคนช่วยขอคนเยียวยาอันนี้สำคัญมากแล้วสุดท้ายหัดเข้าหาพระเจ้าที่พระเจ้าที่เป็นพ่อหรือแม่เป็นไงฟังแล้วเป็นไงตรงนี้
อืม โอ้ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตระหนักหรือไม่คิดหรือไม่รู้เลยว่าการออกจากบิดามารดามันสำคัญแค่ไหน แต่ต้องย้ำว่าการออกจากบิดามารดาไม่ใช่ตัดขาดความเป็นพ่อเป็นแม่ แต่การเห็นคุณค่าในความเป็นเราและเป็นผู้ใหญ่ ผมว่ามันช่วยนะ เพราะวันนี้ผมเองอาจจะถูกเลี้ยงดูมาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอเราก็เริ่มเข้าใจเริ่มเรียนรู้ตรงนั้น มันทำให้เราเป็นผู้นำในครอบครัว เป็นสามีที่รักภรรยา แล้วมันรักลูกในแบบที่เขาต้องเป็นแบบที่เขาควรเป็น มันช่วยได้เยอะแล้วผมเห็นว่าหลายๆคนน่าจะช่วยกับหัวข้ออย่างนี้ครับ
ขอบคุณมากนะยักษ์ที่วันนี้มาคุยกันแล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทั้งหลายที่มาฟังเรื่องนี้ขออวยพรที่คุณจะพบคู่ครองและเข้าใจชีวิตสมรสนี้แต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้ผมคิดอย่างนี้ แต่เรื่องนี้สิ่งที่สำคัญคือคุณล่ะ คิดยังไง ช่วยคอมเมนต์มาช่วยถามคำถามมานะครับเราอยากฟังจากคุณ เจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ